กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เอิญฮักนางเอกหน่อย หนึ่งวันหนึ่งมาแรงสองล้านสี่แสนวิวขอเสียงปรบมือดังต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
น้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องอยากเห็นใจอยากเห็นหน้าพี่พอถึงปีนี้ อายไป อยู่ไหน น้องอิงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ สายตาแทนมา ลอยพอเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยผิดหวังละน้อง เลยนางฟ้ามาเห็นมาไอ้สุขเห็นน้องน้ำตาไหลคอเมื่อน้อรออายบ่เห็น จะเส้นใจเป็นวิววิวหัวใจออกหอนคือถือก้อนทางไปลอย สำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้น้องหัวใจคนพอแต่คน เคยให้ แรงใจ หมดนั้นมาน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องเดือดสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องเดือดสั่นสายลมเมืองวันวันเมือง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 เอาวันเดินมาวันนี้อายคนมาหาวาสนาเฮาน้องเฮาน้องก็สำนักเอกน้อยน้องน้อยก็เขาอยู่ที่เสียงก็พอสนีนะก็พอสนีก็เลยลงมานา แต่บอกเป็นยังฟ้าสลาของเฮามันหน่อยอายนั้นไปลอยลอยทิมนางน้อยที่คอยหลังคอย ผมจากไอจังมักไอจังสองนางเอกใหญ่เจ้าที่อ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซ้อนนำเขา เรียกกันจ้า แต่สองคือมาบานแต่ยังเป็นนางของอร่อย สู่เฮียไปบ่นอใจมันบ่ทอน้ำตาไหลบัวพอลำพอแลพอสู้พอแล้วน้องคอยทางอยู่ขึ้นไปโอ้ ใจ หัวเกสีสะเกตบ้านนอกว่าใจลาแม่ทางชายตาเป็นพี่น้องกันที่ต่างก็ใจไปมาน้องกันคนเพียงเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายบ่ทางน้องแม่นบ่ฮักอย่าเถียงกันนางเอกน้อยส่งเสียงหวานลอยไปหาอายนั่นคนพงใจให้คืนคงให้คืนคง ไปกันตอนนี้เรามีกันแล้วกันค่ะ อย่าย้อนฟอนใจกันในรอบนี้เนาะค่ะเนาะ จากใจแล้วก็ลาแล้วหลังน้ำตาที่ไม่หอน แบกความช้ำมาทั้งนอน หาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราจะง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเพราะจึงแน่ ไม่เป็นเกมผู้ชายไม่รักอะไรไหวน้ำตา เป็นงานที่มองตา ว่าเอาความแม่เรื่อยมา เปิดใจรับชายทุกทางน้ำตาน้องไม่เคยหลบหนี เมื่อเขาเข้ามาเปิดบัญชี มาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา เรานาได้เพียงความเอา ตาประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้ความสาวตอบแทน โอดออดออดผู้สาวออดออดออด ผู้กันแค้นมีแฟนเสียทาผู้กันแค้นมีแฟนเสียทาผู้กันยากคนหักอาตัวเป็นชาติแก่เป็นแก่บ่ไหวหักแล้วไปแล้วไปไม่มัน หักน้องบ่สนใจ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตาให้ผ่านมาก็น้ำตาฝากไว้ ดอกบัวเพราะคานน้ำตาเพลงไกลดอกเบี้ยช้ำเพราะยิ่งดอกแก้มสวงใน ไม่ไหวก็บัดใจแข็งตัว ทำตัวอยากทำตัวก็ตายได้ตัวเป็นสารในธนาคารบางที ก็หนุ่มรีบมาถอนบัญชีช่วยใจน้องจะมีของขวัญแดง เอียงไปค่ะ คุณคุณผู้ใจช่วยคุณผู้ลังผู้ใจช่วยที่รู้หรือจนบอกว่าใครน้ำตาให้น้องยิ้มได้เพราะว่ายังไม่หัวจะตัวเล่นเงินทางเดียวหากไม่มีว่าใจน้องเดียว ฉันได้ใจ ยว มาปีแป้ง มาปีแป้ง อาสับเปลี่ยนจังหวะให้เราอีกแล้วกันค่ะ มาพี่น้องก่อนก่อนค่ะน้ำกันมาก่อนกันแล้วกันจ้า เฮ้เฮ้ กอดหมอนข้างข้างกอดกอดอายสุขใจอายได้นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าไอ้น้อยยิ้มให้ก็ดีบ่อยากลืมเป็นแฟนมีความสุขใจคิดฮอดไอ้น้องนอนกอดแม่มอนแขนโหแขนไอ้คิดอ่อนนอนแก้มน้อยเต่าเจ็บนายชายเอ้ยชายไอ้ที่จะกอดไอ้ที่จะกอด เฮ้เฮ้ เตรียมตัวนะจ๊ะ ใจน้อยขอน้ำอัน เมื่อได้แม่นเสียงอ่อนเสียงตลอดโอ้ว่าโอเค ไอ้เอ้ยไอ้ ขอทิ้งคนเด็กก็เมื่อนาและนอวันมาอายใจและน้องนี่รอ น้องน้อง น้องนอนน้อง น้องนอนน้อง นอน ยาสายส่งเสียงให้จ้า อีกรอบนะจ๊ะ นางฟ้าส่งเสียงดังๆนะคะ มีโอกาสงานนี้แล้วกันในเรื่องของกันกันกันนะคะ สามมันหัวใจมันเสียงลง เป็นหน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้มาจาก มันมันไง ไล่สไตล์ของนางสา ได้ ที่ลิขสิทธิ์เด้อจ้าโอ้ไปนางฟ้าดูเวลาทำงานโอ้ จังจะกอดเทวดา ทำยามา ยังไงจ้า เอาน้องน้องน้องหน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามัน คนได้ผ่านกันมาพยายามเข้ามา น้ำฟ้า คนนี้น่ารัก พี่บอกน่ารักมาก
<laughs>
ลืมหัวจี กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นสีแดงสบายตัวหน้าต่างมาพอผมเสียงน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวดอกผมเสียงน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวดอกโอ้พ่อคนรูปหล่อ ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ ละนะ เฮ้เฮ้ โอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ ละนะ ลืมลืมลืมหัวสิลืมลืมลืมหัวสิลืมลืมลืมหัวสิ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  เฮ้เฮ้ เสื้อขาวจ้าเสื้อขาว แต่งตัวมาแม่ทุนฟ้าดาราโบแต่งตัวมาแม่ทุนฟ้าดาราโบทีมกัมพูชาโชคือว่าแท้นออายสังวอยากอายตอนว่าลำผู้สาวสังวอยากอายตอนว่าลำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นอายแท้นอ โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นสีแดงสบายตัวหน้าต่างมาพอผมเสียงนอน้องเห็นแล้วอยากหัวลอผมเสียงนอน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ ละนา ลืมลืมลืมหัวสิลืมลืมลืมหัวสิลืมลืมลืมหัวสิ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  เฮ้เฮ้ เสียงปรบมือสวดสวดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะไม่ได้ปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขกันแล้วกันนะคะเด้อ
สุดยอดเลยกำลังใจเต็มสังกะสีอาญะเลย นะครับพี่น้องโชคชัยนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะโอ้ยดีใจหลายครับมื้ออื่นครับพอกันอยู่บ้านไซงามตำบลเสาเดียวอำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์ครับเก้าสิบห้าโลมื้ออื่น นะครับว่าหอดลอยโลครับมื้ออื่นเพื่ออยากไปมวนซื่นครับสาวน้อยแพงมื้ออื่นครับพี่แมนมณีวันขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เออหรือเพื่อได้ไปว่าจะมาถึงซื้อบัตร
ค่ะ
เข้าไปในกลุ่มปิดเมืองออนไลน์ได้เลยบัตรในราคา
ค่ะ
มาแล้วว่ะว่าซอยพอทำมาหากินเลยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเมื่อใดมีศิลปินรับเชิญครับ เมื่อใดมีศิลปินรับเชิญหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเนาะตอนนี้ครับข้าวดีพี่น้องครับยืนนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องขับร้องโดยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงติดหนึ่งเมาแรงในประเทศไทยไม่พอตอนนี้อันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกเลยนะครั
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะเด้อถ้าบ่มีพวกพ่อแม่
บ
เอฟ ซี นั้นก็คือสิบ่ได้มาปานนี้ดอกจ้า
เนาะสุดยอดและกำลังใจจากทุกคนซอยแช่ซอยเชียร์อันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกนะครับกับผลงานเพลงนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับเอาฟังสดๆกันไปเลยครับยืนหนึ่งเหมือนเขา ลองแก้พ่อโจครับ ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาช่วยเชียร์ช่วยแชร์นะครับอีกประมาณ หกเจ็ดชั่วโมงข้างหน้า ว่าสิปิดโหวตได้นะครับ
ยืนนิ่งเป็นเขา ยืนเมาก็คงเป็นน้อง มืออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง ยาว เสียงเขาเอิ้นผ่านให้ฮักยึดมันนอนเด้อ สุมเจ้า ยืนหนึ่งมีใจเป็นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขา กอดอาย ลองได้ซอยกันลองได้เด้อจ้าเด้อ ฝากอีกหนึ่งซิงเกิลผลงานเพลงก็แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ
ตอนนี้หนึ่งล้านสี่แสนวิวครับ ยังได้หนึ่งวันอยู่เลยครับ
หัวใจ เสียดายหัวสาวสมุยถูกยก แขนหักจนเมาบ่ออกเมื่ออายมาบอกว่าเลิกกันซา เวลาบ่อยู่ บุญหักบ่ฮอดจอดบ่เป็นท่า เจ็บปากว่าถือฟ้าผ่า ลงอกข้างซ้ายจมฟัง บน น้ำตาอุ่น ไหลผ่านใจมันปวดเจ้าเจ้า ว่าน้องแพ้เขาคนไม่ ผู้เขามาเลย ขอบคุณเด้อจ้า ที่ยังอุตส่าห์จอบส่องขอบคุณ ขอบใจที่ไม่เสียศูนย์มาห่วมงานเจ้า บอกไปเพื่อนน้อง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนยินดองยืนให้มองน้ำตาพัง ยาวเสียงเขาอ่านหวานให้ฮักยืนมันโลดเด้อ ซุมเจ้ายืนหนึ่งมีใจเป็นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขา กอดอาย
จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนึ่งวันหนึ่งล้านสี่แสนวิวครับ ติดมาแรงอันดับหนึ่ง แล้วก็อันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกครับฝากไว้นะ อุ๋งอิงเป็นผู้ห้องพี่น้องเป็นผู้ฟังครับ
ปล่อยออกมาดูแลหัวใจเจ้าของเด้อค่ะเด้อ อย่าไปหักเขาหลายพี่น้อง หักเจ้าของหลายๆนี่ล่ะจ้าดีเดียว ลองได้ซอยกันลองจ้า ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง มา น้ำตาพังยาวเสียงเขาเอิ้นขวัญให้ฮักยืนมันโลดเด้อซุมเจ้ายืนหนึ่งมีใจแม่นเขาน้องได้ยืนเมาบังเขากอดอายืนหนึ่งมีใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมา บังเขา กอดอาย เสียงปรบมือสวดสวดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือคอยร่ำให้รวยกันละกันนะคะเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับผู้ใดสิอยู่น้ำกันสวัสดี
เมื่อนี้กีฬาอยู่ล้ำเรื่องอยู่เด้อจ้าเด้อ
นั่นอยู่น้ำกันพี่น้องอุ๋งอิงรับเรื่ อยู่น้ำกันจนสอดแจ้งจางปางเนาะให้พี่น้องมีความสุขหลายๆในเทศกาลปีใหม่กีฬาอวยพรในพ่อแม่เฮา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ค่ะสำหรับผู้ใดที่เดินทางมาแต่ไกลๆเนาะค่ะเนาะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเด้อลำลำรวยๆเด้อจ้าและก็วันที่สามสิบเอ็ดค่ะอย่าลืม ไปเข้าดาวน้ำกันเนาะค่ะเนาะอยู่ชัยภูมิค่ะพี่น้อง และก็อย่าลืมไปให้กำลังใจสาวหน่อยหลายๆเด้อจ้า
อ๋อพ่อเด็กอยู่พุ่นบ่ลูก
แม่นจ้าพ่อ
อ๋อส่วนเพื่อนไปเข้าดาว
เบิ่งคิวงานแน่ที่จ้า
อ๋อ ส่วนเพื่อนไปเข้าดาวพ่อละว่ามันบอกเพื่อนไปเข้าดาวอยู่ไสสันนี่เลยสามสิบเอ็ดประเทศอยู่ชัยภูมิ
จังสีละเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานหลาย
มืออื่นอยู่บุรีรัมย์มืออื่นบุรีรัมย์เอ้าขอบคุณทุกกำลังใจส่งให้โชว์ต่อไปครับ
ปวดเนี่ย